แกงแบบบ้านๆแบบโบราณเลยบ่ใส่หยังเทื่อนี่ ใส่แต่ยานาง ข้าวเบื่อ สีเขียวๆแต่แซ่บ เบิ่งแหน่ แกงบ่ใส่หยังใส่แต่พริกหลอกับหน่อไม้เลย แบบนี้เลยนะ โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะเบิ่งแหน่ กดอันนี้จักบาทก่อนเนาะ ข้าวเบื่อข้นๆ อืม อืม แซ่บ หอมผักกะแยง บ่ต้องใส่หยังแซ่บแบบเนี้ย ไปเบิ่งเพจยายหนึ่งหาก่อน นี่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  เบิ่ง เบิ่งแหน่บ่น่ะ เออ ตาแซ่บบ่ ฉันก็เลยเลียนแบบเพิ่นซะเด้อขออนุญาต ตาแซ่บนะ ฉันก็ไปเสาะหาแหนงหน่อไม้มาจนได้ ซื้อมาห้าสิบบาท สดๆเลยแหละ แกงแบบข้นๆคือเราอะ โอ้ หมดหลายหลายค่ะหมดหน่อย แกงแบบข้นๆแล้วก็ บ่ใส่อิหยังคือเราใส่เลยแต่เราใส่อันผักชะอมดิฉันใส่ผักฉันอยากกินอัน ผักกะแยง อืม แซ่บ เราเทใส่ผักเขาซุ่มกันโอ้เป็นตาแซ่บของเราแท้ เบิ่งแหน่พุ่นน่ะ อืมพริกหลอ แกงพอดีกินหมด หน่อไม้เขียวๆขยี้ยานางข้นๆโอ้ยบ่ขมเด้ต้มน้ำเอาน้ำเหลืองมันออกต้มน้ำเอาน้ำเหลืองมันออกมันก็เลยเป็นสีนี้แล้วก็รินน้ำเหลืองมันออกบ่ให้มันดูดเข้ามันเป็นสีเหลืองอยากกินคือเขาแล้วแซ่บอีหลียายยายเพ็ญศรียายเพ็ญศรีเพ็ญศรีแฟนแฟนเพจบ่เพิ่นว่าอีหลีเดะยาสาวเพ็ญศรีแฟนเพจนี่นะกินเป็นตาแซ่บเลยมันกินหลายคนนะมันเป็นตาแซ่บหน่อไม้พอดีแซ่บตีหนึ่งครึ่งค่ะบ่สนใจละอยากเนาะหอมหมดโอละนัวถั่วถวดละแถวนี้แซ่บจะแม่นบ่ต้องทุบเลยแบบนี้เลยแซ่บแกงหน่อไม้ต้องกินร้อนๆเด้อเย็นๆบ่แซ่บเลย ก็สิปอกได้ ก็ไม่ง่ายนะแหนงหน่อไม้นี่ขะแหนงเนี่ย เพิ่นเอิ้นขะแหนงเนาะอีสานเอิ้นแหนง บักพริกลอรี่ คัก อืม จะคำเด้อ มันอยากเศร้าละ มันแสบอ่ะ อืม อืม ยุง มันเป็นยุงหมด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 แดงหน่อยได้หล่ะ ว่าสิเศร้า มันแสบอ่ะ แซ่บ ไป ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆค่ะมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ